โอเค ไหนก็ไหนแล้วใส่แมสก่อน เดี๋ยวบริษัทถาม สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมมา ส่งรถลูกค้ามารับรถนะฮะของคุณวิมลรัตน์ชัยอาสากับคุณรัฐพลนะครับอ่ะ ความรู้สึกแรกก่อนเลยเดินขึ้นโชว์รูม feel ไหนอยากได้รถ เอาใหม่ได้ ไม่ด้วยลูกใหม่ด้วยเออไม่ถือไว้ก็ได้ถือไว้ใกล้ๆปากก็ได้ลูก
โอเค
เออ feel ไหนอยากได้รถได้เดินขึ้นมาโชว์รูม
feel ไหนเหรอ
เออแบบประมาณว่าแบบอยากซื้อเพิ่มหรือว่าจะเอาไปใช้งานอะไรอย่างนี้
อ๋อซื้อเพิ่มด้วยใช้งานด้วย
ซื้อ อ่าเนาะโอเค ชอบ Isuzu ตรงไหนที่ว่าแบบได้เลือก Isuzu คันนี้
ชอบทรงสวย
ทรงสวย
ใช่
เนาะแล้วก็เดิมทีก็เป็นลูกค้าเก่า Isuzu อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคแล้วอย่างตัวรถสวยเราชอบอยู่แล้วด้วยเนาะอ่ะ
ใช่
สีดำตอนแรกเปลี่ยนสีนะตอนแรกสีอีกสีนึงมาเปลี่ยนเป็นสีดำได้รถเร็วด้วย
ใช่
อ่าเร็วเนาะ
เร็วค่ะเร็ว
เออเดือนเดียวเองจบเบาๆเนาะอ่ะแล้วพี่ปาล์มบริการเป็นไงบ้างเอาพูดได้เลยไม่ต้องซีเรียส
ดีค่ะตอบไลน์ไวมากบางบางที
ไวมาก
ดึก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 ไลน์ไปก็ตอบอะไรอย่างเงี้ย
ตอบครับเพราะยังไม่นอนฮะตอบครับไม่ต้องห่วง
ใช่ <laughs> ค่ะ
นะฮะเนาะเราถูกใจเนาะ
ถูกใจครับ
เออไม่หรอกคนเนี้ยได้ขับรถใหม่อีกคนซื้อได้ขับรถเก่าก่อน <laughs> เนาะถ้ายังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการที่ว่าลูกค้ามาอุดหนุนและให้ปาล์มซิ่งได้ยินดีให้บริการนะครับถ้ายังไงก็
ค่ะ
ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองจากรถคันใหม่นะครับก็คิดอะไรอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ